สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นม สอง ทุกคนพบกับครูส้มชนิดเรียนคณิตกับครูส้ม ตอนนี้ก็เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะคะกับทฤษฎีบทพีทาโกรัส ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ก่อนอื่นครูส้มจะพาพวกเรามาทบทวนบทเรียนเกี่ยวกับสมบัติของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่เราได้เรียนผ่านไปแล้วนะคะสำหรับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่ครูส้มมีคือสามเหลี่ยมมุมฉาก เอ บี ซี เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าสามเหลี่ยมรูปนี้นะคะ มีมุม C เป็นมุมฉาก จากสมบัติของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากทำให้เราได้รับรู้ว่าในรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆกำลังสองของความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยจะเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านประกอบมุมฉากค่ะ นั่นก็คือมุม C เป็นมุมฉากด้านที่อยู่ตรงข้ามก็คือด้าน C เล็กตรงนี้นะคะ จะเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านประกอบมุมฉาก ด้านประกอบมุมฉากก็คือด้าน บี ซี แล้วก็ด้าน ซี เอ ตรงนี้นะคะ ที่ประกอบกันแล้วกลายเป็นมุมฉาก นั่นก็จะได้ความสัมพันธ์ว่า C เล็กยกกำลังสองจะเท่ากับ A เล็กยกกำลังสองบวกกับ B เล็กยกกำลังสองนั่นเองค่ะ นี่คือสมบัติของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่เด็กๆได้เรียนผ่านไปแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ แบบฝึกหัดที่ครูส้มให้เป็นการบ้านนะคะ เด็กๆคนไหนมีข้อสงสัย เดี๋ยวเราจะมาทบทวนแล้วก็ไปหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ก ข้อ ห้า ใหญ่ หนึ่ง ย่อย โจทย์ให้รูปมานะคะ แล้วถามหาระยะ เอ็ม เอ็น ก่อนอื่นเด็กๆทุกคนก็จะต้องเริ่มจากการลากเส้น เอ็ม เอ็น ให้เห็นก่อนนะคะ
จากนั้น
เด็กๆไปดูสัญลักษณ์ที่โจทย์ให้มาก่อนนะคะ สัญลักษณ์ขีดเดียวแบบนี้เหมือนกัน แสดงว่า เอ เอ็ม มีขนาดเท่ากับ เอ็ม บี ค่ะ นั่นหมายความว่าเส้น เอ็ม บี ตรงนี้ก็จะยาว หก หน่วยด้วย นอกจากนั้นค่ะ มาดูสัญลักษณ์ตรงนี้มี สอง ขีด ตรงนี้ก็มี สอง ขีด บ่งบอกว่า เอ เอ็น ก็จะมี ขนาดเท่ากับ บี เอ็น นั่นก็คือ แปด หน่วยเหมือนกันนั่นเองนะคะ จากนั้นค่ะ จากความสัมพันธ์ที่เราได้เรียนมาเกี่ยวกับสมบัติของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆ เราก็จะพบว่ากำลังสองของความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก จะเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านประกอบมุมฉากเสมอ ดังนั้นครูส้มเห็นแล้วว่าด้านที่เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยก็คือ เอ็ม เอ็น ตรงนี้นั่นเองค่ะ เพราะเราเห็นแล้วว่าสามเหลี่ยม เอ เอ็ม เอ็น ของเราเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก โดยมีมุม A เป็นมุมฉาก ดังนั้นด้านที่อยู่ตรงข้ามกับมุมฉากก็คือ เอ็ม เอ็น เราจะเรียกด้านเนี้ยว่าเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากค่ะ ดังนั้นจากความสัมพันธ์ที่เมื่อสักครู่จึงทำให้เราได้ว่า เอ็ม เอ็น ยกกำลังสองจะเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านประกอบมุมฉาก ด้านประกอบมุมฉากก็คือด้านที่มาประกอบกันแล้วกลายเป็นมุมฉาก นั่นก็คือ เอ เอ็ม กับ เอ เอ็น นั่นเองค่ะ เด็กๆจึงได้ว่า เอ็ม เอ็น ยกกำลังสองเท่ากับ เอ เอ็ม ยกกำลังสองบวกกับ เอ เอ็น ยกกำลังสองนั่นเองค่ะ จากนั้นเราไปใส่ค่าต่างๆลงไปกันดีกว่า เอ็ม เอ็น ยกกำลังสองเท่ากับ เอ เอ็ม ก็คือ หก ยกกำลังสองบวกกับ เอ เอ็น ตามภาพก็คือ แปด ยกกำลังสอง ดังนั้นจึงได้ว่า เอ็ม เอ็น ยกกำลังสองเท่ากับ หก ยกกำลังสองคือ สามสิบหก บวก แปด ยกกำลังสองก็คือ หกสิบสี่ จึงทำให้ เอ็ม เอ็น ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย แต่โจทย์อยากหาแค่ระยะ เอ็ม เอ็น เฉยๆ จึงได้ว่า เอ็ม เอ็น จะเท่ากับ สิบ นั่นเองค่ะ เพราะ เอ็ม เอ็น ยกกำลังสอง นั่นก็คือ เอ็ม เอ็น คูณกันสองครั้งแล้วได้ หนึ่งร้อย คนที่คูณกันหน้าตาเหมือนกันคูณกันแล้วได้ หนึ่งร้อย ก็คือ สิบ นั่นเอง จึงทำให้เด็กๆตอบได้ว่าข้อนี้ เอ็ม เอ็น เท่ากับ สิบ นะคะ ใครตอบ สิบ ถูกต้องเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ไปดูข้อ ห้า ใหญ่ สอง ย่อยกันบ้างค่ะ โจทย์ถามว่า เอ็ม เอ็น ของเราจะยาวเท่าไหร่ ก่อนอื่นเด็กๆลากเส้นหา เอ็ม เอ็น ค่ะ เอ็ม เอ็น อยู่ตรงนี้ แล้วจะหายังไงอะว่า เอ็ม เอ็น ยาวเท่าไหร่ วิธีการค่ะ ก่อนอื่นให้เด็กๆไปสังเกตภาพที่เกิดขึ้นและสิ่งที่โจทย์กำหนดมา เด็กๆจะพบว่าเรามีสัญลักษณ์สองขีดแบบนี้เหมือนกันเลย ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วย บ่งบอกให้เราทราบว่า วี ดับเบิลยู จะเท่ากับ วี ยู จะเท่ากับ เอ็ม วาย และจะเท่ากับ วาย เอ็กซ์ ค่ะ แสดงว่าทุกเส้นเมื่อสักครู่ที่ครูส้มเขียน ก็จะยาวเท่ากับ สอง หน่วยเหมือนกันหมดเลยค่ะ ต่อไปค่ะ จากสิ่งที่โจทย์ให้มา สัญลักษณ์แบบนี้มีมุมตรงนี้เป็นมุมฉาก จึงทำให้ เอ็ม เอ็น วาย ก็เป็นมุมฉากด้วย เหตุผลที่ทำให้มุมนี้เป็นมุมฉากเนื่องจากสองมุมนี้เป็นมุมที่อยู่ตรงกันข้ามกันค่ะ จึงทำให้เขามีขนาดเท่ากัน นั่นก็คือเป็นมุมฉากด้วย นอกจากนั้นเด็กๆไปสังเกตอีกค่ะว่า ในเมื่อโจทย์ให้เรามาแล้วค่ะว่า เอ๊ะ วี วาย ของเราเนี่ยยาวเท่ากับ เจ็ดจุดสี่ หน่วยค่ะ โจทย์กำหนดมาให้แล้วคือเส้นนี้ยาวเท่ากับ เจ็ดจุดสี่ และมีเส้น ดับเบิลยู เอ็กซ์ ซึ่งยาวเท่ากับ ห้า หน่วย อ้าว แล้วสัญลักษณ์แบบนี้กับแบบนี้บ่งบอกว่า วี แซด จะต้องเท่ากับ เอ็น วาย แน่ๆ แล้ว บี แซด กับ เอ็น วาย จะยาวเท่าไหร่ เด็กๆลองไปคำนวณกันนะคะ วี แซด จะเท่ากับ เอ็น วาย นั่นก็คือจะเท่ากับระยะทั้งหมดที่เรามี นั่นก็คือ เจ็ดจุดสี่ ค่ะ ลบออกไปด้วยบริเวณตรงนี้ซึ่งยาวเท่ากันก็คือ ห้า หน่วย แล้วตรงนี้เท่ากัน สอง ส่วน เราจึงนำไปหาร สอง ก็จะได้ว่า เอ็น วาย จะเท่ากับ เจ็ดจุดสี่ ลบ ห้า แล้วหาร สอง ค่ะ นั่นก็คือจะได้คำตอบมาว่าเท่ากับ หนึ่งจุดสอง หน่วย ดังนั้นครูส้มจะเอา หนึ่งจุดสอง หน่วยไปเขียนตรง เอ็น วาย นะคะ หลังจากนั้นเด็กๆก็จะเจอกับสามเหลี่ยมหนึ่งรูปค่ะ นั่นก็คือสามเหลี่ยมมุมฉากที่ชื่อว่าสามเหลี่ยม เอ็ม เอ็น วาย โดยที่มีมุม N ตรงนี้เป็นมุมฉาก เมื่อเด็กๆเห็นแบบนี้ก็จะใช้สมบัติของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่เราได้กล่าวกันไปเมื่อสักครู่นั่นก็คือ กำลังสองของความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากจะเท่ากับผลบวกกำลังสองของความยาวของด้านประกอบมุมฉากเสมอ จากความสัมพันธ์เราจึงเขียนได้ว่า สามเหลี่ยม เอ็ม เอ็น วาย จะได้ว่า เอ็ม วาย ยกกำลังสอง จะต้องเท่ากับ เอ็ม เอ็น ยกกำลังสอง บวกกับ เอ็น วาย ยกกำลังสองค่ะ ซึ่งสิ่งที่โจทย์ถามตรงนี้คือถามหา เอ็ม เอ็น ว่า เอ็ม เอ็น ยาวเท่าไหร่ จะสามารถใส่ตัวเลขลงไปได้เลยค่ะ เอ็ม วาย ก็คือ สอง ยกกำลังสอง เท่ากับ เอ็ม เอ็น ยังไม่รู้ติดไว้ก่อนค่ะ เอ็ม เอ็น ยกกำลังสองบวก เอ็น วาย ยกกำลังสองก็คือ หนึ่งจุดสอง ยกกำลังสอง จากนั้นก็ใช้หลักการแก้สมการธรรมดา เราอยากได้ เอ็ม เอ็น ยกกำลังสอง ก็ย้าย หนึ่งจุดสอง ยกกำลังสองไปค่ะ กลายเป็น สอง ยกกำลังสอง ลบ หนึ่งจุดสอง ยกกำลังสอง เท่ากับ เอ็ม เอ็น ยกกำลังสอง คำนวณนะคะ สอง ยกกำลังสอง คือ สี่ ลบ หนึ่งจุดสอง ยกกำลังสอง ก็คือ หนึ่งจุดสี่สี่ เท่ากับ เอ็ม เอ็น ยกกำลังสอง สี่ ลบ หนึ่งจุดสี่สี่ จะได้เท่ากับ สองจุดห้าหก ซึ่งมีค่าเท่ากับ เอ็ม เอ็น ยกกำลังสอง เอ๊ะ ใครนะที่หน้าตาเหมือนกัน คูณกัน แล้วได้เท่ากับ สองจุดห้าหก ทริคง่ายๆค่ะ มีทศนิยม สอง ตำแหน่งแบบนี้ แสดงว่าจะต้องมีอย่างน้อย หนึ่ง ตำแหน่งที่ยกกำลังสอง ถึงทำให้กลายเป็นทศนิยม สอง ตำแหน่งได้นะคะ นั่นก็คือไปคิดคำตอบแล้วจะได้ เอ็ม เอ็น เท่ากับ หนึ่งจุดหก นั่นเองค่ะ เพราะ หนึ่งจุดหก คูณกับ หนึ่งจุดหก หรือ หนึ่งจุดหก ยกกำลังสองเนี่ย มีค่าเท่ากับ สองจุดห้าหก จริงๆค่ะ จึงทำให้เราได้คำตอบว่าข้อนี้ เอ็ม เอ็น ของเรามีความยาวเท่ากับ หนึ่งจุดหก หน่วยนั่นเองค่ะ ไขได้ หนึ่งจุดหก หน่วยแสดงว่าเด็กๆทำถูกต้องนะคะ เก่งมากๆเลย และข้อสุดท้ายค่ะ การบ้านของเรา ในข้อที่สามย่อย โจทย์ถามหาระยะ เอ็ม เอ็น อีกเช่นกันค่ะ ครูส้มเนี่ยก็ไม่เห็นมีเส้น เอ็ม เอ็น มาเหมือนกับข้อที่แล้วแล้วมาเลย แต่เด็กๆสามารถสร้างให้มีเส้น เอ็ม เอ็น ได้ค่ะ โดยการลากเส้นมาเลยค่ะ ครูส้มก็จะลากเส้นมานะคะ อ่า นี่คือเส้น เอ็ม เอ็น ที่โจทย์ต้องการ โอ้ย แล้วเราจะคำนวณหาคำตอบอย่างไรล่ะ เทคนิคง่ายๆนะคะ เด็กๆ ให้ลากเส้นประต่อกลายเป็นรูปสามเหลี่ยมขึ้นมาค่ะ ถ้าเด็กๆวาดแล้วเกิดเห็นเป็นรูปนี้ขึ้นมานะคะ แปลว่าเด็กๆมาถูกทางแล้วค่ะ ครูส้มลากเส้นออกมาแล้วก็กำหนดให้เส้นนี้นะคะ มีจุดตรงนี้ชื่อจุด S ค่ะ แล้วก็เกิดเป็นมุมฉากด้วย เพราะฉะนั้นจากความสัมพันธ์ที่เราวาดตรงนี้ค่ะ เราจึงได้ว่าสามเหลี่ยม เอ็ม เอส เอ็น ของเราเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ถ้า เอ็ม เอส เอ็น ของเราเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก เด็กๆจะพบว่า ระยะ ซี เอส ตรงนี้ค่ะ จะมีความยาวเท่ากับ เอ ที นั่นก็คือ หก หน่วย และระยะ เอส ที ตรงนี้ที่เราลากเส้นต่อออกมา ก็จะมีระยะเท่ากับ ซี เอ นั่นก็คือ แปด หน่วย จึงทำให้เราได้ว่าสามเหลี่ยมของเราเนี่ยมีความยาว เอ็ม เอส เท่ากับ เก้า หน่วย และมีความยาว เอส เอ็น เท่ากับ แปด บวก สี่ ก็คือ สิบสอง หน่วยนั่นเอง สิ่งที่โจทย์ถามก็คือระยะ เอ็ม เอ็น ของเราเป็นเท่าไหร่ ถูกต้องไหมคะ ซึ่งเด็กๆจะพบว่าสามเหลี่ยมรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก จากความสัมพันธ์ที่เราได้เรียนผ่านมาแล้วคือ ความยาวกำลังสองของด้านตรงข้ามมุมฉาก จะเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านประกอบมุมฉาก เทคนิคก็คือหาด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากซะก่อน นั่นก็คือ เอ็ม เอ็น ค่ะ ดังนั้นเด็กๆก็จะได้ว่า เอ็ม เอ็น ยกกำลังสองจะเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านประกอบมุมฉาก นั่นก็คือ เอ็ม เอส ยกกำลังสองไปบวกกับ เอส เอ็น ยกกำลังสองนั่นเองค่ะ ดังนั้น เอ็ม เอ็น ยกกำลังสองยังไม่ทราบ แต่ เอ็ม เอส เราทราบแล้วคือ เก้า หน่วยยกกำลังสอง บวก เอส เอ็น เราทราบแล้วคือ สิบสอง ยกกำลังสองค่ะ ดังนั้นไปคำนวณค่ากันนะคะ เก้า กำลังสองก็คือ แปดสิบเอ็ด บวก สิบสอง ยกกำลังสองก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ จึงทำให้ได้ว่า เอ็ม เอ็น ยกกำลังสองเท่ากับ แปดสิบเอ็ด บวกกับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นั่นก็คือมีค่าเท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า เอ๊ะ ใครที่หน้าตาเหมือนกันคูณกันแล้วได้ สองร้อยยี่สิบห้า นั่นก็คือ เอ็ม เอ็น ตัวเดียวคือ สิบห้า นั่นเองค่ะ เพราะ สิบห้า คูณ สิบห้า หรือ สิบห้า ยกกำลังสองเนี่ยมีค่าเท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า ดังนั้นจึงทำให้ เอ็ม เอ็น ตัวเดียวนะคะ มีค่าเท่ากับ สิบห้า นั่นเองค่ะ ถูกกันไหมเอ่ยคะเด็กๆ ถ้าถูกหมดแสดงว่าพวกเราเก่งมากๆเลย ใช่แล้วค่ะ จากความสัมพันธ์ที่เด็กๆได้เรียนผ่านมา สมบัติของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ก็คือสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆกำลังสองของความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก จะเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านประกอบมุมฉากเสมอ ครูส้มจะเรียกสิ่งนี้ล่ะค่ะที่เป็นสมบัติของสามเหลี่ยมมุมฉากว่าเป็นทฤษฎีหนึ่งที่เป็นไปตามทฤษฎีบทของพีทาโกรัสนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นครูส้มจะมาเล่าประวัติของทฤษฎีบทพีทาโกรัสให้พวกเราได้ฟังกันนะคะ ความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดที่เด็กๆได้เรียนผ่านไปนั้นนะคะ ก็มาจาก ท่านคนนี้เลยค่ะ นั่นก็คือพีทาโกรัสแห่งซามอสนะคะ ท่านเป็นนักปราชญ์แล้วก็เป็นนักคณิตศาสตร์ชาวกรีกที่ได้พิสูจน์ความสัมพันธ์ดังกล่าว จนเป็นที่ยอมรับเป็นคนแรก เราจึงได้ขนานนามให้เป็นชื่อว่าทฤษฎีบทพีทาโกรัส ให้เราได้มาเรียนกันนั่นเองค่ะ แต่ในสมัยนั้นนะคะ เราสังเกต เห็นความสัมพันธ์เนี้ยในลักษณะที่เป็นความสัมพันธ์ของพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่อยู่บนด้านทั้งสามของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ
สามเหลี่ยม
เดี๋ยวเราจะมาลองทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกันนะคะ แล้วเราจะมาย้อนยุคกันว่า เอ๊ะ ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันมีลักษณะเป็นอย่างไรค่ะ กิจกรรมทฤษฎีบทพีทาโกรัส ถ้าครูส้มนะคะมีสามเหลี่ยมมุมฉากหนึ่งรูปที่มีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ โดยกำหนดให้ด้าน เอ ซี ยาว สี่ เซนติเมตร ซี บี ยาว สาม เซนติเมตร และ เอ บี ยาว ห้า เซนติเมตร ตามภาพเลยนะคะ จากนั้นเราก็สร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขึ้นมาค่ะ ในแต่ละด้านของสามเหลี่ยมมุมฉาก ให้เด็กๆลองสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ว่าเมื่อสร้างไปแล้ว ถ้าครูส้มจะให้เด็กๆพิจารณาหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัส เอ บี ดี อี แล้วเนี่ย เด็กๆจะพบว่ารูปนี้เนี่ยนะคะ มีพื้นที่เท่ากับกี่ตารางเซนติเมตรเอ่ย คำตอบก็คือ ยี่สิบห้า ตารางเซนติเมตร เพราะว่าด้านนี้ยาว ห้า เซนติเมตร ด้านนี้ก็ยาว ห้า เซนติเมตรด้วยนะคะ เนื่องจากเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉาก จึงทำให้เรา ได้พื้นที่ตรงนี้เท่ากับ ห้า ยกกำลังสอง ก็คือ ยี่สิบห้า ตารางเซนติเมตรนั่นเอง ส่วนมาพิจารณาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม บี ซี เอฟ จี กันบ้างค่ะ ก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้ จะพบว่าพื้นที่ของเขาเนี่ยก็คือ สาม ตาราง พื้นที่ของเขาก็คือ สาม คูณ สาม นั่นก็คือ สาม ยกกำลังสอง เท่ากับ เก้า ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ และรูปสุดท้าย ก็คือรูปสี่เหลี่ยม เอ ซี เอช ไอ นั่นเองค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีพื้นที่เท่ากับ สี่ ยกกำลังสอง ก็คือ สี่ คูณ สี่ เท่ากับ สิบหก ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ซึ่งจะพบว่าพื้นที่ของสี่เหลี่ยม B C F G ไปรวมกับพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัส A C H I แล้วเนี่ยนะคะ ปรากฏว่ามันมีค่าเท่ากับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส A B D E กันเลยทีเดียว นั่นแหละค่ะ ทำให้เด็กๆได้ข้อค้นพบว่าตามทฤษฎีบทพีทาโกรัสจึงได้ความสัมพันธ์ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ คือสำหรับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้านตรงข้ามมุมฉากจะเท่ากับผลบวกของพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้านประกอบมุมฉากเสมอค่ะ นั่นก็คือเด็กๆจะพบว่า เก้า ไปบวกกับ สิบหก เท่ากับ ยี่สิบห้า ซึ่ง เก้า ในที่นี้ค่ะ ก็คือพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่อยู่บนด้านประกอบมุมฉากก็คือของด้านนี้นั่นเอง และ สิบหก ก็คือพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสของด้านประกอบมุมฉากด้านนี้นั่นเอง จะเท่ากันเมื่อบวกกันนะคะ จะมีค่าเท่ากันกับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่อยู่บนด้านตรงข้ามมุมฉากนั่นเองค่ะ เราจึงเรียกทฤษฎีบทเหล่านี้นะคะ เขียนเป็นหลักการได้ว่าสำหรับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้านตรงข้ามมุมฉากจะเท่ากับผลบวกของพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้านประกอบมุมฉากเสมอค่ะจากที่เด็กๆได้เรียนความสัมพันธ์ตรงนี้ไปแล้วนะคะ เราก็จะมาลองทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ขอข้อหนึ่งใหญ่กันบ้างค่ะ แบบฝึกหัดข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ขอข้อหนึ่งใหญ่ค่ะ เขาบอกว่าจงหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านประกอบมุมฉากด้านหนึ่งยาว เจ็ด เซนติเมตร และด้านตรงข้ามมุมฉากยาว ยี่สิบห้า เซนติเมตร ก่อนอื่นนะคะเด็กๆเวลาทำเราต้องวาดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนั้นออกมาก่อนค่ะ แล้วเราใส่รายละเอียดนะคะ ให้ตรงกับสิ่งที่โจทย์กำหนดค่ะ ครูส้มกำหนดให้รูปสามเหลี่ยมมุมฉากตัวนี้นะคะ ชื่อว่าสามเหลี่ยม เอ บี ซี โดยมีมุม B เป็นมุมฉากนะคะ โจทย์บอกว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านประกอบมุมฉากด้านหนึ่ง ด้านประกอบมุมฉากก็คือด้านในที่นี้คือ เอ บี หรือไม่ก็ บี ซี ตรงนี้ค่ะ ยาว เจ็ด เซนติเมตร ซึ่งครูส้มจะให้ด้านนี้ยาว เจ็ด เซนนะคะ ตามที่โจทย์กำหนด และด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือหามุมฉากก่อน มุมฉากอยู่ตรงนี้แสดงว่าด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือด้าน เอ ซี จะต้องมีความยาวเท่ากับ ยี่สิบห้า เซนติเมตร สิ่งที่โจทย์ถามตรงนี้โจทย์ถามหาพื้นที่ค่ะ ว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนี้เท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆก็ต้องรู้ก่อนว่า เอ๊ะ ในการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมเนี่ย สูตรก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณ ฐาน คูณ สูงนั่นเองค่ะ แล้วฐานกับสูงเป็นอะไร สิ่งที่สำคัญฐานกับสูงเนี่ยคือด้านที่มาประกอบกันแล้วต้องตั้งฉากกันค่ะ ถ้าเด็กๆเลือก บี ซี เป็นฐาน แสดงว่าเส้นส่วนสูงก็คือเส้น เอ บี นั่นเอง แต่ถ้าหากเด็กๆนำเส้น เอ บี เป็นฐาน แสดงว่าเส้นส่วนสูงก็คือ บี ซี นั่นเอง เพราะว่าสูงกับฐานจะต้องเป็นเส้นที่ตั้งฉากกันและกันนะคะ ดังนั้นจึงทำให้เราได้ข้อสรุปว่าถ้าอยากจะหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก นอกจากจะใช้สูตรรูปสามเหลี่ยมใดๆ คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงแล้ว เด็กๆสามารถที่จะใช้สูตรได้ว่ามันคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับผลคูณของด้าน ประกอบมุมฉากได้ด้วยค่ะ อ่า ดังนั้นตอนนี้สิ่งที่เราไม่ทราบนั่นก็คือ บี ซี ไม่ทราบว่ายาวเท่าไหร่ แต่เรารู้จากความสัมพันธ์ตามทฤษฎีบทพีทาโกรัส จึงทำให้เราได้ว่า เอ ซี ยกกำลังสอง จะเท่ากับ เอ บี ยกกำลังสอง บวกกับ บี ซี ยกกำลังสอง นั่นเองค่ะ ซึ่ง เอ ซี คือ ยี่สิบห้า ยกกำลังสอง จะเท่ากับ เอ บี คือ เจ็ด ยกกำลังสอง บวกกับ บี ซี ซึ่งยังไม่ทราบยกกำลังสองนะคะ จากนั้นก็แก้สมการหาค่า บี ซี ยกกำลังสองกันเลยค่ะ ยี่สิบห้า ยกกำลังสองได้ หกร้อยยี่สิบห้า เท่ากับ เจ็ด ยกกำลังสอง คือ สี่สิบเก้า บวกกับ บี ซี ยกกำลังสอง หกร้อยยี่สิบห้า ลบกับ สี่สิบเก้า จะต้องเท่ากับ บี ซี ยกกำลังสอง จาก หกร้อยยี่สิบห้า ลบกับ สี่สิบเก้า มีค่าเท่ากับ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก เท่ากับ บี ซี ยกกำลังสอง เอ๊ะ ใครที่ยกกำลังสองแล้วมีค่าเท่ากับ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก คำตอบก็คือ ยี่สิบสี่ คูณ ยี่สิบสี่ จะเท่ากับ บี ซี ยกกำลังสอง ดังนั้น บี ซี เดียวจึงมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ ดังนั้นเด็กๆจึงตอบได้ว่า บี ซี ยาวเท่ากับ ยี่สิบสี่ แต่สิ่งที่โจทย์ถามถามหาพื้นที่ค่ะ ดังนั้นพื้นที่ของสามเหลี่ยม เอ บี ซี ที่เราวาดมานั้นจะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของด้านประกอบมุมฉาก นั่นก็คือคูณกับ เจ็ด และก็คูณกับด้านประกอบมุมฉากอีกด้านที่เพิ่งหามาได้ นั่นก็คือ บี ซี เท่ากับ ยี่สิบสี่ จึงนำหนึ่งส่วนสองคูณเจ็ดคูณยี่สิบสี่ คิดเลขเลยค่ะ ตัดทอนท้ายตัดทอน สอง หนึ่ง สอง สอง สิบสอง ยี่สิบสี่ สิบสอง เจ็ด คำตอบข้อนี้ก็เลยตอบ แปดสิบสี่ ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆได้ตามนี้แปลว่าทำได้ถูกต้องเก่งมากๆเลยค่ะ วันนี้ครูส้มก็มีการบ้านให้พวกเราได้กลับไปทบทวนบทเรียนกันนะคะ อยู่ในแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ขอข้อสองใหญ่หน้า ยี่สิบหก ค่ะ ให้เด็กๆไปหาคำตอบว่าจากความสัมพันธ์ที่ครูส้มได้สอนไปแล้วเนี่ย ให้สามเหลี่ยม พี คิว อาร์ เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแล้ว เด็กๆไปหาคำตอบว่าพื้นที่ของเขาเป็นเท่าไหร่ ความยาวของ พี คิว ยาวเท่าไหร่ และความยาวของ อาร์ เอส ยาวเท่าไหร่นะคะ
ช่วงสรุปบทเรียน
สรุปบทเรียนที่เราได้เรียนกันไปในวันนี้นะคะ ก็คือ ทฤษฎีบทพีทาโกรัสได้กล่าวไว้สองรูปแบบค่ะ แบบแรกก็คือสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆ ความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก จะมีค่าเท่ากับผลบวกของความยาวกำลังสองของด้านประกอบมุมฉากเสมอค่ะ หรือจะเป็นแบบที่สองที่เป็นไปตามทฤษฎีบทพีทาโกรัส ที่กล่าวว่าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้านตรงข้ามมุมฉากจะมีค่าเท่ากับผลบวกของพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสของด้านประกอบมุมฉากสองด้านเสมอค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Fall into you.